สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Garena Free Fire Max วันนี้เราจะไปไต่อะไรกันอีกแล้วค่ะทุกคนไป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 
สวัสดีค่ะ การีน่าฟรีไฟแม็ก อืม ก่อนที่จะไปเริ่ม
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
จริงๆ
จริงๆ
ไป
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
พวกเรา
อุ้ยตกตลกนะเพื่อนอะ นะเพื่อนสีเขียว
โอเคก็
เขียวเลย
แล้วใครที่สนใจอยากเล่นกับหนูนะคะ คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มานะคะ ทุกคน
อืม
เดี๋ยวจะ add ไปนะ
อืม
ไป
ไป โอ้ย <laughs> ตืดตืด baby shark ตืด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 
ชัก เอ้ยนี่ หนูมีชักหนูมีชุดนี้ด้วยนี่เดี๋ยวเอามาใส่คู่กับเพื่อนดีกว่า
baby shark
นี่ นี่มาแล้ว
ขี้งกกันจังเลยทำไมโห สาสาไอ้สรามสแนปปี้พี่หลามแนปปี้
พี่หลามสแนปปี้
เย่ ตัว ตัวใหญ่เท่านี้
น้องหลามกินคนไม่น้องหลามไม่ใช้น้องหลามไม่กินน้องหลามยิง
ใช่
น้องหลามไม่กินน้องหลามยิง
น้ำหอม น้องเอ้ยทำไมพี่โนโดดเร็วกว่าหนูอะ
นี่
ปกติหนูจะโดดก่อน
นี่ นี่
อืมเฮ้ย
ไปไปไป
ไม่น่าอยู่กับเพื่อนเลยหน้าสีเขียว
น้องหลาม
น้องหลามไปทาอะไรมา น้องหลามเพื่อนอะ อุ้ย
Baby shark
ชักจุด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  เบบี้รักลูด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 
น้องหลามจะไม่กัดไม่กินนะคะน้องหลามจะยิง
ยิงเฮ้ย
ยิงยิง
น้องหลามรอบนี้โหดจุงเลย
ยิงโง่ทุกคน สวย น้องหลาม เพื่อนเพื่อน เอาเอาเอามาช่วยหน่อย สวย สวยโอ้ตอนนี้หนูไม่ได้สักคิวเลย จะได้เอามาเอามา
มาชุบแล้วมาชุบทันทีที่พี่ปิโนบอก กับเพื่อนบอกช่วยด้วย โอ้หนูคิดไม่ออกจะใช้ปืนอะไรดีเนาะ
นี่ วิ่ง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 น้อง
นี่
วิ่งวิ่ง Baby shark จูจูจู baby shark จูจู
จุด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  เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเพื่อนวิ่งเร็วมากเลย
เพื่อนไปก่อนเลยเหรอ โอเคค่ะเดี๋ยวเราตามเพื่อนไป เอ้า ชุบช่วย ชุบ อ่ะคือโดนเจสซี่ เดี๋ยวซ้ำ ช่วยเพื่อน
พวกเราไม่น่าบุกเลยอะถ้าบุกอีกรอบนะคือน่าจะตายอะเฮ้ยน่าซื้อเคมั่งอะอยากซื้อมั่ง
ดิม เอ๊ะ น้องหลาม
ขอแอดไปด้วยแล้วมีน้องหลามแลปปี้ไหม
น้องหลาม
หมายถึงน้องกระต่ายแลปปี้
เพื่อ
แลปปี้
ลูกซองควง
แลปปี้ ปีแลปปี้แลปปี้
มาค่ะ หนูซื้อลูกซองไม่ได้ด้วย
แครอท ฮะลูกซองไม่ได้
ไม่พอ จนอยู่
เออจนอยู่เหมือนกันเลยอ่ะ ขอโทษ
พี่หลามกัดกินคน
ทำดี อ๋อ ทำดี เข้ามาเล่นกับหนูกับพี่หนูได้นะ แค่ทิ้งดูไอดีไว้นะคะ
ตอบ โอ้เพื่อนขอโทษ ไม่น่าเลย เสร็จละ ระวังนะ
อืม หนูจะอ้อมค่ะ อ้อมแบบนี้มา ก็ก็เช็คทางก่อน เดินสะดวก อุ้ยช่วยด้วย
น้องแคนนอน
เอ้า
อ่าน้องแคนนอนก็เหมือนกัน
ทำไมรู้สึกเบอร์สี่เจ็บ
ไม่เห็นหลังเลยทุกคนไม่ได้ดูหลัง
เฮ้ยลั่นเหรอ เอ้า
เฮียโดนลูกซอง เอาไม่เอาไม่
อืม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 
เนี่ยนี่ซื้อลูกซอง
อ่า
ไอ้ นี่นี่
หนีหนี สเต็ปหนี
ไปค่ะทุกคน เราต้องชนะ
ต้องชนะให้ได้ ไม่ได้อะ ถ้าชนะไม่ได้
ก็ ใช่ มีเพื่อนโดนไปแล้ว
กระโดดไปข้างน้ำก่อน
ซ้ำทุกคนบังบัง บัง อุ้ยทุกคนน้องแคนนอน น้องแคนนอนช่วยด้วย ระวังหลังนะ สวย ได้ที่สอง เดี๋ยวเราใช้ลูกซองคู่เนาะนี่
เราเปิด เกาะสาม ส่งเกาะหนึ่งอันมินิจูซี่
นี่
เราเกาะสองเดี๋ยวให้ ให้ซ้ำเกาะ ที่ซ่อมเกาะพัง จะให้ซ่อมเกาะใหม่
ไปไปลุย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 
อืมอืมปิ้ว จืดปิ้วจืดปุ๊บปิ้ว เฮ้ย
มีเพื่อนโดน เดี๋ยวไปช่วยนะน้องแคนนอน
ยังไงวะ โอเคเพื่อน
สลามสลาม อุ้ย น้องแคนนอนน้องแคนนอน น้องแคนนอน เอาเพื่อนเราตาย
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไง
เอาเพื่อตาย ไม่ เอาไม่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 
อืมเนาะ
ปึ๊บเชียว
เสร็จปุ๊บ อุ๊บ เช็บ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 
ไม่ค่ะทุกคน
เอาใหม่
ตอนนี้เราต้องชนะ
อืม ถ้าไม่ชนะไม่ได้นะ ต้องชนะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวระเบิดเอ้า
อุ้ยช่วยด้วย ช่วยกัน อ้าว ระเบิดระเบิด อ้าว
ชิ้นหกด้วยอ่ะ
ตายแบบงงๆ
เออ
โหโดนระเบิดอ่ะ
อืมมีระบบกันแรง เอ
ตาหนึ่ง
เอะอะ
เดี๋ยวรอบนี้ขอเป็นตัวผู้หญิง
เดี๋ยวรอบนี้ขอเป็น
จะเปลี่ยนตัวแป๊บนึง
ตัวผู้ชาย
เอา
รถ
เอาผู้ชาย อ่ะเอาเอาหลอกไปก็ได้เอาหลอกเอาหลอก มาแล้ว
ขอแต่งตัวก่อน ชุดนี้แตกต่าง
เอ้ย ไปค่ะ หนึ่ง
แน่ สุดเท่
เฮ้ย
ถอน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 เอดิตี้แบบชีวิตจริงถอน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 
ไปไป
เอาลืมซื้อปืนอ่ะ อ่ะรอบนี้
เอาน้องเพชรเอาไปซื้อปืนเอา
ลืมต่อย เอ้ยต่อยรอบนี้ต่อย นักมวย ตื้อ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 
เฮ้ยขอคิวบ้าง
ตื้อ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 
ใช้ต่อดิ อืมน้องชนะ โอเค โอ้ยลูกศรใหญ่ ขอได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้แรกกับ ยู เอ็มพี
ปืนอะไรมาดูก่อน
ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี
มันผีได้
เอ <laughs> ไถ่ปืน แป๊บนึงค่ะไถ่ปืน
ใช้ปืนชาวบ้าน
เสร็จ โอเคไถ่ปืนไถ่ปืน
เขาเรียกว่าถ่ายปืนค่ะไม่ใช่ขโมย
ไถ่คิว ไถ่ไถ่ไถ่
ถ่ายถ่ายปืนถ่ายปืนนะ ไม่ใช่ถ่ายเงินนะถ่ายปืนถ่ายปืน
มีทางขวานะระวัง
ขวา ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้าย
ขวาร้ายซ้ายดีไปไปขวาร้ายกัน นี่ไง
ขวา
โดนยิงแล้ว
ขวาซ้าย ไปขวา
วิชา วิชาใช่ เอา
มีระเบิดไหมขอระเบิดหน่อย
ไม่มี
ต้องการระเบิด
เดี๋ยวเราขอบ้างเถิด โอเค
เย็นเท่ แตนแตนอะไรกันแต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 นปาบปาบ
แตก
เฮ้ย
เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ที่คอหัว วู้ โอเค หัวตามคำขอ
ขอให้ได้คิวเก็บสี่
โอเค จะชมเกาะแล้วก็ชมเกาะ
พังนิดหน่อย
ป่องป่อง
ไอวอห้าลูก
ไอวอหกลูก
ฮะ หกลูกนี่ถือว่าเยอะเลยนะ แทนแทนไปสะพายเขาดีกว่าโดยการอ้อม อ้อมแบบนี้ ปีนตรงนี้ค่ะ
ไม่ตายค่ะอ่ะลุยเพื่อน
ถ้าเรากระโดดออกมาแบบนี้ปุ๊บ ถึงจะเจ็บไม่ต้องคืนนะคะ นี่แล้วก็ไปทางที่เป็นโนเนี่ยมันก็อ้อม
ตอนนี้เปิดหมดแล้วค่ะ
ไอ้บอกเก้าลูก
โอ้เพื่อนลากหมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนึ่ง มาดูคิวกันดีกว่าค่ะ
วันชูฟีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หนู เอ็ม วี พี ค่ะ มาพร้อม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอหนู
หกคิวค่ะ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกคิวหนูค่ะ สามคิวอ่ะ
สอง อ๋อเออสามมันแค่นั้นสาม สามคิวเนาะ
อ๋อรู้แล้วสองสามห้า หก สองสามห้าหก
โอเคค่ะหนูได้หกคิวนะคะ damage สองพัน เอ็มวี
สองพันเลยเหรอ
พี
แล้วแล้วแต้มของหนูอะ
แต้มหก หนึ่งพัน damage หนึ่งพัน โอเคก็
สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ NONON Family ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
รักทุกคนนะ
กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
จากพวกเรา โอเคก็ใครที่อยากเล่นกับหนูนะคะ
บ๊ายบาย
คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มานะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวพวกเราจะ add ไปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย